สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับตุ๊กจากร้าน Projector Pro ค่ะ วันนี้ค่ะตุ๊กจะมารีวิวสินค้าชื่อรุ่นว่า Acer X1326 AWH นะคะ Acer X1326 AWH เนี่ยเป็นระบบ DLP ค่ะ มาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ 1280 x 800 หรือ WXGA นั่นเอง ส่วนค่าแสงนะคะอยู่ที่ 4,000 ANSI Lumen Contrast อยู่ 20,000 ต่อ 1 ตัวเครื่องถือว่าเป็นตัวเครื่องที่มีน้ำหนักเบาค่ะ ก็จะสามารถกับพกพาก็ได้ เคลื่อนย้ายได้ หรือใช้งานในห้องประชุม ห้องเรียนสำหรับดูหนังก็ได้ค่ะ รับประกันนะคะจะอยู่ที่ 3 ปีค่ะ รับประกันตัวเครื่อง 3 ปี กรอบภาพนะคะ 1 ปีหรือ 10,000 ชั่วโมงค่ะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเจ้าเครื่อง X1326 AWH เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรมาด้วย และมีพอร์ตเชื่อมต่ออะไรบ้าง มาดูกันค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเจ้าเครื่อง X1326 AWH เนี่ยมาพร้อมอุปกรณ์และพอร์ตเชื่อมต่ออะไรบ้าง สิ่งแรกเลยนะคะก็จะเป็นกระเป๋า ทำให้เราพกพาสะดวกง่ายขึ้น สาย power สาย VGA รีโมท แล้วก็จะมีถ่านพร้อมกับคู่มือการใช้งานนะคะ ก็มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเนาะทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น ส่วนตัวเครื่องนะคะเจ้าพอร์ตนะ ก็มาพร้อมกับ HDMI VGA in VGA out สาย Audio in Audio out ก็ถือว่าสะดวกและครบครันทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ เราจะมาดูกันนะว่า X1326 ในระบบ DLP เนี่ยให้ภาพสีสันที่สดใสขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Acer X1326 AWH นะคะโปรเจคเตอร์ Acer ให้ความละเอียดสูง คมชัดทุกสัดส่วนช่วยให้ภาพนะคะ สีสันสวยสดงดงามยิ่งขึ้น ในราคาที่ถือว่าไม่แพงและจับต้องได้ง่ายเลยทีเดียวนะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากได้โปรโมชั่นโดนๆราคาพิเศษนะคะ เพียงแคปหน้าจอวิดีโอนี้มา แคปและส่งตามช่องทางนี้เลยค่ะ ช่องทางออนไลน์ของเรานะ เดี๋ยวทางเรานะคะจะมีราคาพิเศษโดนๆให้เลยค่ะ ตุ๊กนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ตุ๊กและทีมงาน สำหรับวันนี้นะคะ ตุ๊กลาไปก่อน ไว้โอกาสหน้านะจ๊ะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ